สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ เป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นจะนำเสนอ เหรียญ ชนิดราคา หนึ่ง บาท แบบพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเล็กนะครับ แบบพระเศียรเล็กนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่า เหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรเล็กนี้มีทั้งแบบราคาถูก หรือว่ามีราคาแต่ยังไม่แพงมากนัก และก็แบบที่ยังไม่มีราคาเลยนะครับ และก็แบบที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปนะครับ จะได้รู้ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่ มีราคาแพงนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญ แบบที่มีราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าดูแค่ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็คงจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นแบบที่ ราคาถูก หรือว่ายังไม่มีราคาหรือว่าแบบที่มีราคาแพงนะครับ เพราะว่า ต้องดูทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับ ถึงจะได้รู้นะครับว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพง หนึ่งหมื่น บาทไหมนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ชมภาพเลยครับ เห็นไหมครับ ให้สังเกตตามภาพเลยนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น จะเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทแบบพระเศียรเล็กแบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนั้นกลับไม่ใช่นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้น จะเป็น รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ ซึ่งตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมามีการค้นพบเจอจริงนะครับ และก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมด้วยนะครับ ถ้าสภาพงดงามสวยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับว่ากันว่าเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็อาจจะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบพระเศียรเล็กนะครับ ที่มีราคาแพงสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น ทางด้านหน้าของเหรียญจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรเล็ก แบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนั้น จะเป็นแบบเหรียญหนึ่งบาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็ให้สังเกตดีๆหน่อยนะครับเผื่อได้พบเจอนะครับเหรียญแบบนี้มีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกนะครับ และก็ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่ายนะครับ จึงทำให้มีราคานะครับ และก็นักสะสมนั้น ต่างก็นิยม ค้นหานะครับ